ยุ้ยอย่านะยุ้ย ยุ้ยอย่าเป็นองครักษ์ให้พี่มี่ <laughs> พี่คุยกับใครอะพี่ ยุ้ยบอกอย่ามาใกล้พี่ฉัน <laughs> สื่อสารกันสื่อสาร จุ๊บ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  <laughs> ส่งจุ๊บ <laughs> ตอนนี้คือยุ้ยเชือกตึงมากนะครับ <laughs> พี่คุยกับใคร
มาเลยมา
ยุ้ยบอก อย่ามาใกล้พี่ฉัน <laughs> ยุ้ยเนอร์ เดี๋ยวมันจะเลี่ยงสโตกละ สมศรีพยายามผูกนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ เพื่อผลประโยชน์นะครับ เพื่อผลประโยชน์เราจะมี จุดพักกินหลายๆจุดนี่เอง ไปโรงพยาบาลก็มีจุดพักกิน
ขับเคลื่อนด้วยของกิน
<laughs> รู้หมดละ รู้ความจริงหมดละ